อ่ะ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวลอนคนโคราชมาหาเห็ดครับผม เห็ดกำลังเริ่มงอกหลายแล้วเด้อพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวลอนสิพาไปหาเห็ด เห็นแล้วเด้อพี่น้อง ย่างเข้าป่าปุ๊บเห็นปั๊บเลยพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งพี่น้อง เห็ดน้ำผึ้งดอกใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ย ยังอัวครับผม พุ้นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวปาดตีนไว้ครับ โอ้ย ดอกอัวเลยครับ ขาใหญ่ สุดยอด ว้า เห็นอีกพี่น้อง นี่นะ ดอกอันนี้ก็ดอกใหญ่ครับผม ค่อยๆ ค่อยๆ พุ้น โอ้โห หงายเหงือกเบ้อเร่อเลยเนี่ย อ้าย พุ้นน่ะ อยู่กันอีท่าใดด้วยพี่น้อง แออัดกัน ขาเบียด มา ใส่กระตา พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นจุ่มเลยครับ เห็ดน้ำผึ้งครับผม พุ้นน่ะ จุ่มละสองดอกสามดอกครับผม พุ้นเด้อ พี่น้องเอ้ย ตูม เป็นตาแกงปะครับผม เอ้า ได้ปะทีนี้ นะ ครับพี่ นี่อีกพี่น้อง ใช่ละ นี่ไว้บ่พี่ พี่ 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 พี่น้อง นี่เห็ดน้ำผึ้งครับผม โอ้ กำลังงอกกำลังเกิดนะครับผม โอ้โห เบิ่งขาพี่น้อง พุ้นน่ะ ขาครับผม พุ้นน่ะ ปัดตีนไว้ พุ้นพี่น้อง โอ้ย จุ่มอวบอวบครับผม อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ อีกแล้ว เห็ดน้ำผึ้ง เห็ดน้ำผึ้ง โอ้ย สุดยอดครับผม ดอกโคตรงามเลยครับผม อ่ะ เบิ่งพี่น้อง ย่างไปสิข้างป่า เบิ่งเห็ดน้ำผึ้งครับผม เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำผึ้ง โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม พุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด โอ้ ย่างเข้าป่าคราวเดียวจะได้หม้อแกงแล้วพี่น้อง โอ้ ตุ่มเห็ดน้ำผึ้งพี่น้อง พุ้นน่ะ สุดยอดครับผม นี่อีกตุ่มหนึ่งครับพี่ พี่ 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 ยังในเหอะหงามาอีก นี่ สองตุ่ม พุ้นน่ะ พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวมาเอาตุ่มนี้อีกบัดนี้ ไหนล่ะ เห็นอยู่ พี่น้อง ว้าย อย่างงามครับผม จุ่มเห็ดน้ำผึ้งล้วนๆ ปาดตีนเข้าไว้ ได้เป็นเชื้อเห็ดต่อ โอ้ สุดยอดครับผม นี่นะ โอ้ย ยัว อ่ะ พ้ออีกหมู่หนึ่งล่ะพี่น้อง เห็ดน้ำผึ้งครับผม พู้นนะ โอ้ พู้นนะ เบิ่งดอกเห็ดน้ำผึ้งนะครับ ว่าแม่นหน่วยตะโกสุก พู้นนะพี่น้อง โอ้ พู้นนะ เอา เก็บบัดนี้ วางรวมกันทีเดียว โอ้ นี่แห่งดอกใหญ่ครับพี่น้อง พู้นนะ ดอกใหญ่คักนี่ ตัดตีน โอ้ ข้างในอีกดอก นะพี่น้อง สุดยอด ตัดตีน พู้นนะพี่น้อง เบิ่งเด้อ สองดอกเต็มฝ่ามือแล้วครับผม ได้สี่ดอก พู้นนะพี่น้อง เต็มมือง่างๆ เลย มือบ่าวลอน มือใหญ่ๆ เต็มบับบับ พู้นนะ เฮ้ย โอ้ พี่น้อง อยู่ใต้ง่าไม้ครับผม นี่ อุ้ย เจ็บแตก โอ้ อุ้ย ยังไม้ต่ำว่าแต่ไม่งอดตอด พี่น้อง นี่ครับ ข้างใน เบิ่งตูมเห็ด เบิ่งตูมนี่เด้อพี่น้องเด้อ โคตรงามครับผม ตัดตีน โอ้โห ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับผม สุดยอดครับผม เอ้า พ้อของดีบัดนี้ เบิ่งครับ พ้อเห็ดละโงก กำลังเหลืองอ้อยห้อยขึ้นครับผม นะ แต่จะได้มีอันเดียวครับผม เอาละบัดนี้ หมานนะครับผม เอ้ย นี่หยังขาวนั่นน่ะ โอ้โห อันที่สอง นี่มันมีไข่อย่างนั้น โอ้ เน่าไปอันนึงครับพี่น้อง เสียดายครับผม เน่าไปแค่อันนึง ฝนมันตกบ่อยเกินครับผม ฝนตกถี่เกินไป เอา ได้สามอันกะพอผสมไปเรื่อยๆ ครับผม นะ อันนี้ก็ได้เห็ดสองอย่างละบัดนี้ พออีกแล้วพี่น้อง ก็จะย่างปุ๊บเห็นปั๊บเลยพี่น้อง ขยับขาเป็นเห็นเลยครับผม โอ้ วัวเหนียว พี่น้อง ตูมเห็ดน้ำผึ้งครับผม ตูมใหญ่ๆ ครับผม โอ้ สุดยอดครับผม สามดอก เป็นจุ่มเลย เป็นจุ่มเลยครับผม โอ้ พ้ออยู่พี่น้องพุ้นนะ กลางเดิ่นโคโลเลยครับ แม่ เบิ่งตูมนู้น สุดยอดครับผม นี่แหละพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับผม สองดอก เห็นอีกพี่น้อง โอ้ ตูมกำลังอวเลยครับผม สองตูม ปาดตีนไว้ เอ้า เก็บ ก็พี่น้อง เห็ดน้ำผึ้งครับผม สองดอก ตัดตีน ฝนก็ตกนำครับพี่น้องเอ้ย ตก ให้พี่น้องเบิ่งเห็ดน้ำหมากครับผม นี่ ดอกงามงามครับผม เป็นจุ่มเลยครับ ยอดเลย เหยียบเหยียบครับพี่น้อง อื้อหือ ดอกใหญ่ๆ ดอกงามๆ ครับผม เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก ทางใดเห็ดน้ำหมาก โอ้ เป็นตูม มีตูมน้อย ตูมน้อย แล้วก็มีดอกใหญ่อีก นั่นน่ะ โอ้ย พี่น้อง จุ่มเดียวครับผม สุดยอดครับผม มา ใส่กะต่า พ้อเห็ดน้ำหมากครับพี่น้อง พุ้นว่ะ โอ้ ดอกบักใหญ่เลยครับ โอ้โห พุ้นน่ะ สุดยอดครับผม โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดหม้อให้เบิ่ง ว้าว พี่ ตูม เป็นตูม พุ้นน่ะ สุดยอดครับผม แดงใจไว พุ้นน่ะ พี่น้อง อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับผม โอ้ย อยู่กับเครือ อย่าแตกเด้อ อย่าแตกเด้อ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ว่าแล้วบิกันได้ อยู่กับเครือ ห้าดอกครับพี่น้อง รอบนี้ สุดยอดครับผม เก็บ หัวอยู่ครับผม ยัดอยู่ในกอเพ็กครับผม นี่ดอก เกิดอยู่ทางไหนครับผม สองดอก โอ้ย ปาดดินก่อนนะครับ เบิ่ง ดอกงามๆ ครับพี่น้อง ว้าย ได้เก็บเต็มกะต่าแล้วครับผม นะครับ บรรยากาศป่าเห็ดของบ่าวลอนคนโคราช มาซื้อเพิ่นไว้นะครับผมเนาะ นะครับ เบิ่ง นี่อยู่กลางป่าเลยครับผม ต้นไม้หลายครับผม ป่าเพ็กก็หลาย เห็ดก็เกิดดีครับผม เดี๋ยวบ่าวลอนสิเดี๋ยวจังเลยนะ ต้องมุดหาเอาพี่น้อง นี่ได้ คันบ่มุดหาบ่ได้ครับผม ต้องมุดหาไปเรื่อยๆ ช่วงนี้เป็นช่วงมุด โอ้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 ย จำน้ำ น้ำบักเบน น้ำบักเบน โอ้ น้ำผึ้งครับ ว้าย มาเป็นใบไม้พุ่นน่ะ ดูดอก ดอกบักยางใหญ่นี่ เอาได้ปะเนาะ โอ้ เอาบ่ได้แล้วครับพี่น้อง สุครับผม เละแล้ว อ่ะ เอาไว้ที่เก่า เสียดาย ดอกบักใหญ่ เสียดายคักๆ พี่น้อง บทสรุปมื้อของเช้านี้นะครับเนาะ ได้หลายครับ ได้เก็บเต็มกะต่าครับผม ได้เห็ดเผิ้งขม เผิ้งเหลือง เห็ดน้ำหมาก เห็ดระโงกครับผม ได้เห็ดตามอย่าง